Percent house prices นะราคานะเติม s เพิ่มอีกหนึ่งเสียงนะคะ Prices soared ed หลัง r นะเป็นเสียง d soared อ่ะ further อันนี้เป็นเสียงเออ further เห็นไหมเห็นไหมความสำคัญของการรู้เสียงสระนะคะ มันเริ่มที่เสียงสระนะ คุณต้องรู้เสียงสระนะคะถึงจะแบบเออรู้ว่าเสียงนั้นต้องออกเสียงยังไงนะ further 20% นะ percent percent The lions oh sorry ไม่มี s The lion opened its jaws and roared. The lion opened its jaws and roared. คำรามคำรามนะ รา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 